หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกำลังอ่อนล้านะครับ หนทางข้างหน้าก็เหมือนยาวไกลนะครับเนี่ยนะครับ ไกลไปเรื่อยนะครับนี่ เหลือประมาณ 2 กิโลกว่าๆ เกือบ 3 กิโลนะครับ มีโยมนะครับนำน้ำมาถวายให้เป็นกำลังนะครับ เด้อ ทิ้งห่างแล้วนะครับนี่ <laughs> ลูกคนละ 100 เมตร 100 เมตรแล้วนะครับนี่ แดดช่วงบ่ายนะครับ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ โชคดีนะครับ เอาผ้าอาบน้ำมานะครับ คลุมศีรษะไว้นะครับ ไม่ให้โดนแดดมากเกินไปนะครับ หลวงพ่อพลนะครับ ถือธงนำหน้านู่นนะครับ ธงธรรมจักรนะครับ ไม่ได้เดินธุดงค์เด้อนะครับ เดินธรรมยาตรานะครับ มุ่งหน้าไปที่วัดขามเปี้ยนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ แต่ระยะทางรู้สึกว่าจะยาวนะครับ ยามเวลาอ่อนล้า หนทางข้างหน้าก็เหมือนจะยาวไกลนะครับ